แจ้งกำหนดจ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาทล่าสุด ทางรัฐบาลประกาศแล้วโอนวันไหนเช็คด่วน สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสารมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆการเยียวยาต่างๆจากทางรัฐบาลข่าวสารในวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านมาแจ้งกำหนดการโอนเงินการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะซึ่งณตอนนี้มีข่าวกระแสออกมาคืบหน้ากันแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกท่านจะได้รับเงินกันแล้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดพร้อมๆกันค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วนะคะยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าพลาดเลยกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปซึ่งณตอนนี้นะคะมีข่าวสารจากทางรัฐบาลสำหรับมาตรการที่เร่งทำทันทีตามที่ได้หาเสียงไว้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านต้องคอยติดตามข่าวสารกันไว้จะได้ไม่เสียสิทธินั่นเองค่ะในส่วนตรงนี้ล่าสุดนะคะสำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทเงินดิจิทัลวอลเล็ตนั้นนะคะทุกท่านซึ่งก่อนหน้านี้นะคะก็ได้มีหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่พ่อแม่พี่น้องคนไทยสบายใจกันนอนรอคอยรอกางกระเป๋ารอรับเงินง่ายๆวงเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้รับเงินก้อนเดียวซึ่งทางรัฐบาลได้แจ้งไว้ว่าตั้งแต่อายุ สิบหก ปีขึ้นไปไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นรับเงินได้เลย หนึ่งหมื่น บาทค่ะซึ่งในส่วนของข่าวสารณตอนนี้มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านหลักเกณฑ์เงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาไม่ได้รับง่ายๆแบบเดิมแล้วนะคะซึ่งยืนยันว่าต้องมีการลงทะเบียนและยืนยันตัวตนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านการลงทะเบียนรับเงินต่างๆไม่ว่าจะเป็นมาตรการใดจะมีกลุ่มตกหล่นอย่างแน่นอนและส่วนมากกลุ่มตกหล่นจะเป็นกลุ่มผู้ที่อยู่ในกลุ่มคนจนกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการหรือคนจนตามชนบทนะคะพ่อแม่พี่น้องก็คอยรับฟังข่าวสารกันณตอนนี้นะคะการ ลงทะเบียนสำหรับมาตรการรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ก็จะเริ่มให้ลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วนะคะ แต่สำหรับการลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนเป็นของกลุ่มร้านค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือใหญ่เสียภาษีหรือไม่นะคะ ก็จะเริ่มลงทะเบียนในเดือนพฤศจิกายนนี้แล้วค่ะ ซึ่งล่าสุดนะคะก็มีกำหนดการโอนเงินให้ผู้มีสิทธิ ซึ่งข้อมูลณตอนนี้นะคะ จะเริ่มโอนเงินให้นะคะ วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ในส่วนตรงนี้ท่านต้องลงทะเบียนและคอยติดตามว่าจะลงทะเบียนเมื่อไหร่ให้ลงทะเบียนกันอย่างไรสำหรับใครที่มีสมาร์ทโฟนและกลุ่มพ่อแม่พี่น้องกลุ่มเปราะบางที่ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้บัตรประชาชนจะลงทะเบียนอย่างไรนั่นเอง เมื่อวานนี้นะคะในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้โพสต์ข้อความใน Twitter ว่าในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีเงินเข้าในระบบ ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาท ถ้าท่านเป็นภาคอุตสาหกรรมท่านจะผลิตสินค้ามารองรับไหม จะต้องซื้อวัสดุเพื่อมาผลิตสินค้าเตรียมขายหรือไม่ จะมีการจ้างคนเพิ่มไหม แล้วจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของพี่น้องประชาชนเท่าไหร่ เราตั้งใจให้เงินถูกเอาไปใช้ในพื้นที่ตามบัตรประชาชนของทุกคนเพื่อช่วยพัฒนาชุมชนที่ท่านอยู่ไม่ใช่พัฒนาเมืองใหญ่อย่างเดียว ซึ่งแน่นอนแล้วนะคะว่าพ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับเงินกันในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแน่นอน
ซึ่งล่าสุดนะคะหลังจากมีการประชุมนัดแรกไปแล้วนะคะโดยนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทประชุมนัดแรกเพื่อพิจารณาถึงแหล่งเงินที่จะนำมาใช้ดำเนินโครงการและหลักเกณฑ์รัศมีที่จะใช้จ่ายในโครงการนี้ซึ่งอย่างไรก็ตามคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทดิจิทัลจะนัดประชุมในรอบที่สองในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถัดจากนั้นนะคะจะนำเสนอต่อคณะกรรมการชุดใหญ่ซึ่งคาดว่าจะได้ข้อสรุปเร็วนี้ในสองสัปดาห์ สำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะ นายจุลพันธ์กล่าวว่าทางกระทรวงการคลังได้เปิดเผยโครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท วงเงินที่จะนำมาใช้นั้นจะไม่ถึง ห้าจุดหก แสนล้านบาท เพราะประชาชนที่มีอายุเกิน สิบหก ปีมีแค่ ห้าจุดสี่แปด ล้านคน ดังนั้นจะมีกรอบวงเงินเต็มที่แค่ ห้าจุดสี่แปด แสนล้านบาท ยังไม่นับรวมเงื่อนไขที่ดูความจำเป็นของกลุ่มคนและคนที่ไม่มาร่วมโครงการอีกด้วย ซึ่งก็จะอธิบายเพิ่มเติมในส่วนตรงนี้นะคะสำหรับกลุ่มคนนะคะ แน่นอนนะคะ อาจจะแจกไม่ถึง ห้าจุดสี่แปด แสนล้านบาท เพราะซึ่งมีแนวโน้มนะคะ จะไม่แจกคนรวยนั่นเองนะคะ คนที่มีฐานะอยู่แล้วมีเงินเข้าบัญชีนะคะ ซึ่งเงินเข้าบัญชีในส่วนตรงนี้ก็ต้องมีหลักเกณฑ์ว่าเท่าไหร่นะคะสำหรับการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้ารวยแล้วนะคะ ทางรัฐบาลมีแนวโน้มที่จะไม่จ่าย จะจ่ายเฉพาะคนจนและ คนที่ไม่มาร่วมโครงการอีกด้วยนั่นก็คือคนที่สมัครใจที่จะไม่รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มตกหล่นนะคะ ที่อาจจะลงทะเบียนไม่สำเร็จหรือไม่สามารถเข้าร่วมโครงการนี้ได้นะคะ ในส่วนตรงนี้ก็ต้องรอติดตามรายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ
สำ
ก็มาอัปเดตข่าวสารไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แน่นอนแล้วรอรับเงินเริ่มแน่นอนในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอนเงินก้อนเดียวรวดเดียว หนึ่งหมื่น บาทได้แน่นอนนะคะ ในส่วนของการยืนยันตัวตนอย่างไรเดี๋ยวเรามาแจ้งในคลิปต่อไปค่ะ คลิปนี้ขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ